สวัสดีครับ คลิปแชร์เดียสินค้ากลับมาแล้วนะครับของ oatonline dot com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon นะครับ แล้วก็เราเน้นนะฮะสำหรับมือใหม่เนี่ยไม่รู้จะขายอะไร หลักสูตรของ oatonline เราเน้นเครื่องมือขายดีนะครับ ก็คือคุณจะรู้เลยว่ามีอะไรบ้างที่ขายได้บน ebay Amazon ทั้งแบบคนไทยและเทศเลยนะครับ อ่ะ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะฮะ ช่วงนี้ผมจุกนะฮะ กินยาธาตุละแต่นะ เราสัญญาแล้วเราต้องมีคลิปขึ้นทุกวัน นี่เป็นงาน handmade นะฮะ ถัก อืม งาน handmade ชิ้นนี้นะครับ ขายได้ที่ราคา ห้าร้อยยี่สิบ และขายมาแล้ว สิบหก โซ น่าสนใจมากเลยนะครับ นี่ขนาดคนฮ่องกงนะ เออ เห็นไหมแค่ถักๆแค่นี้เอง โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ล่าสุดนี้ก็ขายเดือนกุมภาแต่มีนายังไม่ออกเลยนะครับ แต่ผมว่าในเมื่อมันถักอ่ะ เออ แล้วเกิดคุณหาอุปกรณ์มาแล้วงานงานฝีมืออย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะนะ ก็น่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ดู keyword แล้วมันก็ไปได้นะครับ นะ ใครชอบงาน handmade ฝีมือเนี่ยก็ลองมาทำดู แล้วก็ โหกำไรดีเลยแหละ ถ้าคุณทำเองได้นะครับ เอาอุปกรณ์มาเริ่มต้นนะฮะ ขายได้ถึง ห้าร้อย หกร้อย เนี่ยนะครับ อ่ะ เฉลยงานถักนะฮะ โค้ด ยู สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง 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 อี อาร์ จัดมาเลยนะครับเพื่อนๆ oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon นะครับ ebay คุณเริ่มเองได้ แต่คุณถ้าคุณเริ่ม ebay กับเรา ผมก็สัญญาเลยว่าตั้งใจทำไปกับเราเนี่ย รายได้จะมากกว่าที่คุณเริ่มเองนะฮะ อย่างน้อยก็ต้อง สาม สี่ ห้า เท่าเลยครับ อืม สนใจหลักสูตรนะครับ โอ๊ตออนไลน์จับมือทำนะฮะ โอ๊ตออนไลน์เรียนดู YouTube แชร์เครื่องมือแถมนะฮะ สมาชิกเก่ากลับมาแชร์แถม แถมสอนฟรีด้วยอัปเดตข้อมูลนะครับ ดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ oatonline dot com นะฮะ ติดต่อเราที่คลิกเพิ่มเพื่อนที่หน้าเว็บนะครับ oatonline dot com หรือจะพิมพ์เองก็ได้นะครับ ไปที่เพิ่มเพื่อนใน ไลน์ แล้วก็พิมพ์ at oatonline ตามด้วย at o a t o n l i n e นะครับ โทรมาคุยกับเราก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 หก หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก ฝากติดตาม YouTube ด้วยนะฮะ ฝาก Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วย เรามีโซเชียลยังไงก็ฝากด้วยนะครับ Twitter Facebook Fanpage แล้วก็ Instagram ที่ชื่อ oatonline ไปก่อนแล้วครับ ช่วงนี้จุกนะฮะ นี่ตอนแรกกะว่าจะทำคลิปไม่ไหวแล้วนะ นี่เออเอามาต้องอย่างน้อยต้องมีคลิปขึ้นนะครับ ไปละ สวัสดีครับ